สวัสดีครับพาดหัวข่าววันนี้เงิน 5,000 ทุกสถานะมีผู้ผ่านเกณฑ์แล้วเกือบ 13 ล้านคนเร่งตรวจสอบให้ครบพร้อมเปิดโอกาสใหม่ให้กลุ่มตกหล่น วันนี้ 5 พฤษภาคม 63 ข่าวล่าสุดจากกระทรวงการคลังเกี่ยวกับมาตรการเยียวยา 5,000 บาท ณ วันนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว 12.8 ล้านคน พร้อมพิจารณาช่วยเหลือกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง โดยคุณลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้ามาตรการเยียวยา 5,000 บาทล่าสุดมีผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว 12.8 ล้านคน แบ่งเป็นกลุ่มผู้ที่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองตั้งแต่รอบแรกจำนวน 4.4 ล้านคน กลุ่มที่ขอข้อมูลประกอบอาชีพเพิ่มเติมและผ่านเกณฑ์จำนวน 5 ล้านคน และกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์และผ่านเกณฑ์จำนวน 3.3 ล้านคน กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินเยียวยาให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ส่วนใหญ่จำนวน 11 ล้านคนภายในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ และส่วนที่เหลืออีกประมาณ 1.8 ล้านคนจะดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในสัปดาห์หน้า ในส่วนของการรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนพบว่ามี 2 กลุ่มหลักๆดังนี้ 1. กลุ่มผู้ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง ซึ่งในกลุ่มนี้ทางกระทรวงการคลังจะเร่งพิจารณาแนวทางให้ความช่วยเหลือที่เหมาะสมต่อไป และ 2 กลุ่มที่ได้รับสิทธิ์แต่ชื่อในบัญชีไม่ตรงกับชื่อและนามสกุลที่ลงทะเบียนไว้ ซึ่งท่านต้องไปแก้ไขชื่อนามสกุลในบัญชีธนาคารหรือว่าเลขบัญชีธนาคารให้ถูกต้องตรงกันกับที่ท่านลงทะเบียนไว้หรืออาจจะผูกเลขบัญชีธนาคารของท่านกับเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะครับเพื่อความสะดวกในการรับเงิน ในกรณีนี้ท่านสามารถแก้ไขบัญชีให้ถูกต้องได้ โดยเข้าไปที่ปุ่มเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน ซึ่งเมื่อเข้าไปเปลี่ยนแปลงวิธีข้อมูลการรับเงินแล้วจะขึ้นสถานะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไข ทั้งนี้การแก้ไขบัญชีสามารถแก้ไขได้1ครั้งหากยังไม่เรียบร้อยขอแนะนำให้ท่านไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักกับบัญชีธนาคารของท่านจะสะดวกที่สุด โดยกระทรวงการคลังจะมีการตรวจสอบและโอนเงินให้ทุกสัปดาห์ในวันอังคาร โดยโฆษกกระทรวงการคลังย้ำว่ากลุ่มที่ขอข้อมูลการประกอบอาชีพเพิ่มเติมจำนวน 6.5 ล้านคนในจำนวนนี้ยังมีผู้ไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันอีกประมาณ 600,000 คน ก็ขอให้ท่านมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์จากมาตรการเยียวยา 5,000 บาทอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้พี่น้องประชาชนสามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะล่าสุดด้วยตัวเองได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com โดยกดไปที่ปุ่มตรวจสอบสถานะนะครับซึ่งเป็นปุ่มสีเทาถือเป็นวิธีการที่สะดวกและรวดเร็วที่สุดเพราะจะมีการปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันทุกวันไม่มีค่าใช้จ่ายและลดการเผชิญความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยหน้าจอจะแสดงผลเป็นสถานะต่างๆเช่น หากท่านได้รับสิทธิ์แล้วจะขึ้นข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา 5,000 บาทกระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด ถ้าขึ้นในกรณีนี้โปรดรอรับการโอนเงินเข้าบัญชีหรือว่าโอนเข้าพร้อมเพย์ที่ท่านลงทะเบียนไว้ได้เลยครับ หากพบข้อความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มหรือว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ในกรณีนี้โปรดรอการตรวจสอบข้อมูลหรือการลงพื้นที่ของผู้พิทักษ์สิทธิ์ซึ่งจะเร่งดำเนินการให้อย่างรวดเร็ว หากไม่ผ่านการคัดกรองจะขึ้นข้อความว่าไม่ได้รับสิทธิ์พร้อมระบุเหตุผลซึ่งหากท่านไม่เห็นด้วยกับผลการคัดกรองท่านสามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้ที่ปุ่มยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับเป็นปุ่มสีม่วง ทั้งนี้ทางกระทรวงการคลังได้กำหนดปิดการรับยื่นทบทวนสิทธิ์ในวันอาทิตย์ที่ 10 พฤษภาคมนี้เวลา 24 นาฬิกาครับ ขอบคุณข้อมูลจากกระทรวงการคลังนะครับวันนี้จบข่าวแล้วครับสวัสดีครับ